สวัสดีค่ะ แวะมาดูผักกูด ที่เก็บให้ดูนั่นแหละค่ะว่า ใบเขาเกิดมาเยอะไหม ใบเกิดมาเยอะนะคะ น่ะ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ ไหนลองดมใบครับ อุ้ย ใบมีกลิ่นผักกูด นี่ค่ะ ถ้าเขามีใบอยู่ เขาก็ ไม่สูญพันธุ์ อยู่ตรงนั้นอีกกอหนึ่ง เห็นใบเขาก็ดีใจแล้วค่ะ อยู่ตรงนู้น นี่ ใบยังเยอะอยู่ นี่ค่ะ ปีหน้าให้เกิดมาเยอะๆแล้วเมื่อกี้ค่ะที่ผ่านหน้าบ้านคนน่ะ เห็นดงผักกูดเยอะเลยแต่ไม่มีเวลามาไงคะถ้ามีเวลามานะ จะได้ทำคลิปเก็บผักกูดอีกเยอะเลยนี่ มันน่าจะเป็นสปอร์เขาแต่เป็นผักกูดกินได้จริงๆนะคะอันเนี้ย พอมาดูวันนี้สภาพเขาเป็นอีกแบบหนึ่ง <laughs> รก เต็มไปด้วยหญ้า รกจริงๆนี่ อ้าวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ดูใบเขาสิ เลยมันรกมาก มันรกมากๆเลยอ่ะถ้าหาก ได้ถอนหญ้าออกไปนะ ผักกูดก็คงเยอะกว่านี้ ดูฝั่งนี้บ้าง คนเขาตกปลา เขายืน ตกปลา ผักบุ้งเปรี้ยวก็เปลี่ยนสภาพแล้ว นี่ก็คือใบแปะก๊วย เอาไปต้มน้ำดื่ม มีสรรพคุณ หลายอย่าง แต่ที่จำได้ขึ้นใจนั่นคือ ทำให้ความจำเสื่อมช้าลง ดอกเหลืองๆนั้นคือดอกผักกาดคืนนะคะ มันคืน มันเป็นผักกาดที่มีรสขมแล้วก็คืนโหวันนี้น้ำขึ้นเยอะ ไม่มีเวลาที่จะแวะทำคลิปดอกผักกาดเหลืองๆบางจุดนั้นเยอะมาก จะไปนั่งชิงช้าอุ้ย โอ้โห สวยมาก อุ้ย ไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้ มู่เหลียนหรือคาวบอยทิชชู่ สวยจริงๆเนี่ยค่ะ โอ้โห <laughs> โอ้สวยมากเลย ดูสิ อีกหน่อยเขาก็จะออกดอกค่ะ <laughs> สวยมาก นั่งชิงช้า เมื่อก่อนมาแล้วมาค้างไงคะ ก็จะมานั่งชิงช้าตรงเนี้ย ไม่มีเสียงละ ทุกทีชิงช้าพอนั่งแล้วจะมีเสียงอีดออดอีดออดค่ะ นั่งสบายมากเลย ที่เคยเล่าให้ฟังมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า ตรงจุดเนี้ยจะมีนกอินทรีตอนเช้าแต่ต้องมาเช้าตรู่เลยนะเช้ามืดเลยแหละค่ะ ก็จะเห็นแต่ตื่นไม่ทันเพราะว่านอนดึก แล้วก็ขี้เกียจตื่น นั่น นกที่บินไปเมื่อกี้ เขายืนจับอยู่บนกิ่งไม้ น่ารักมากนะไซส์ขนแล้วปีกกลางหางกลาง จะทำคลิปสั้นซะหน่อย พอเปิดโทรศัพท์บินเลย บินหนีเลย โอ้นั่งสบายจัง มู่คาวบอยทิชชู่สองกอเมื่อกี้งามจริงๆนะ ไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้ค่ะ ครั้งหน้ามาดูซิว่าจะยังอยู่ไหมดูนกตัวนั้นตัวเล็กๆไหนจับภาพอยู่ไหม ไม่ต้องแกว่งทิ้งไปล่ะ วันนี้น้ำขึ้น ครั้งหน้ามา ใบลีกป่าจะไม่มีให้เห็นจริงแล้วเนี่ยจะต้องไปทำคลิปในป่าลีกที่เป็นป่าแรกที่เจอ แต่ไม่ทำค่ะเพราะว่าจะ ตัดสินใจไปที่อื่นดีกว่า เพราะว่าไปวันนี้ใบลีกก็คงเป็นใบเหี่ยวๆเหลืองๆไว้ค่อยมาดูดอกลีกในป่านั้น เป็นป่า ที่มีขอน แห้งๆอยู่เยอะเหมือนกันนะคะแต่มันไม่มีเห็ด ก็จะมีเห็ด เดี๋ยวโอ้ที่เป็นระยะนั่นสวยจังเลย น่า เป็นระยะ สวยนะนั่นน่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ สวยค่ะ เมืองนี้ผักชีล้อมอยู่ทั่วเมือง เดินไปไหนก็จะเห็นผักชีล้อม แล้วก็พลูคาว และแคทนิบ แคทนิบนั้นก็คือกัญชาแมวนั่นแหละค่ะ นอกจากนั้นก็มีผักอื่นๆอีกมากมายค่ะ แต่ที่เกลื่อนเมืองนั้นก็คือ ผักชีล้อมและพลูคาว ส่วนผักกูดไม่ใช่มีแต่แค่มีอยู่แค่จุดนี้นะ มีอยู่จุดอื่นด้วยค่ะ แต่ปีนี้ มันแปลกนะทำไมปีนี้มาที่นี่น้อยมากเลย มาไม่กี่ครั้ง แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด สะระแหน่ องุ่นป่า กระเทียมโทน ที่ใบเป็นแบบใบกระเทียมเลยค่ะ ใบแบนๆ เหมือนใบกระเทียมเลย และอะไรอีกนะ นึกไม่ เห็ดค่ะ เห็ด มีเห็ดแชนทาเลน แล้วก็เคยเจอ Hen of the Wood ส่วน Chicken of the Wood นะคะ มีอยู่แล้วที่เป็นดอกสีส้มๆ เป็นเห็ดสีส้มๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ